นี่พวกมึงดูเรื่องตีไกลมึงไว้ใจกูกูนี่ยิ่งกว่าไทเกอร์วูดมึงดูจังหวะนี้อ้อ นี่ไงล่ะไกลพอไหม อุ้ยเข้าแล้วเพื่อนเข้าแล้ว ของจริงนะตัวเนี้ย ของจริงของจริงตัวนี้ของจริงของจริงของจริง ของจริงของจริงเร็วเร็วเพื่อนเอาสวิงมาโอ้ ตกไอ้เหี้ย เรียบร้อยเรียบร้อย ช่วยกูช่วยกู นี่จะจับกูแล้วกูตบกูตบนี่จับกูเหรอนี่ตบสโลด้วยเป็นไงล่ะตบตบนี่ตบหมวกปิวเลยหาหมวกใหม่นะมึงอ่ะ นี่ปลาไผ่อุ้ยอุ้ยไปแล้ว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  ไผ่ไผ่ไผ่ปลากูปลากูกูดำน้ำแม่งเลยโอ้โหกูดำน้ำแม่งเลยแล้วกัน โอ้โอ้ไม่ได้แดก มาลุงมาแล้วลุงมาแน่ตัวเนี้ยมาแน่ เบิ่มเบิ่มตัวเนี้ยผมบอกให้เบิ่มเบิ่มเลยลุง อุ้ยตัวเบิ่มเลย อุ้ย ลุงตัวเบิ่มเลยตัวนี้ มาหาของจริงนะตัวนี้นะ โอ้โหโอ้ยตัวเบิ่มเลยเมียต้องภูมิใจในตัวเราแน่นอนอุ้ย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 หลุดหลุดสวิงขาดแล้วลุงไปแล้วลุงไปแล้ว เรียบร้อยไม่ได้แดกลุง เมื่อคืนพักผ่อนไม่เพียงพออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย มือไม้อ่อนแรง เพื่อนเพื่อนเพื่อนกูได้แซลมอนเพื่อนเบิ่มเบิ่มคือลือมึงมาดูดิเบิ่มเบิ่มคือลือไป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 เดี๋ยวกูถือไปให้ดูใกล้ๆมาแล้วมาแล้วเพื่อน มาอุ้ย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 สวิงขาดอุ้ยอุ้ย เพื่อนโอ้ยอุ้ยขานดิเฮ้ยพวกมึงมาช่วยกูดิเร็วเร็วช่วยกูดิเร็วเร็วอุ้ยอุ้ยจะได้แดกไหมเนี่ยวันเนี้ยอุ้ยลำบากลำบนจริงโอ้ยังอยู่ยังอยู่เพื่อนยังอยู่ ตัวนี้ยังอยู่ ไปเลยลูกไปเลย วิ่งไปพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังลูกพอจะวัดอะไรลูกนี่ไงล่ะลูกหงายท้องกลับมาอีลูก มาลูกมา นี่ไงล่ะ เฮือ โอ้ตัวนี้มันใหญ่จริงๆเลยมันเบิ่มเบิ่มคือลือจริงๆเลยเข้ามาลูกเข้ามาเฮือเดี๋ยวให้พ่อวัดเนี่ยเฮือ โอ้ยหนักกว่าเฮือโอ้มันดึงลงหินนะเฮือ เรียบร้อยหักเป็นไงล่ะ เมียจ๋าซื้อผัวใหม่ด้วย มาแล้วตัวแรกนี่ไงล่ะโอ้โหตัวนิดเดียวเองตัวแรก โอ้ยอีเหมียวเดี๋ยวก่อนนี่มันตัวแรกของวันเลยนะเหมียวอย่าเหมียวอีเหมียวโอ้ มันลากกูไปแล้วมันลากกูไปแล้วเพื่อน อุ้ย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 ขยักกูเอาฟั่มเอาฟั่มไปทีฟั่มฟั่ม ช่วยกูด้วยเพื่อนโอ้ยโอ้ย มันเอาเบ็ดกูไปแล้ว มันเอาเบ็ดกูไปแล้วมันลากไปนู่น โอ้นกเยอะจังเลยอะนกเยอะจังมาแล้วไล่ปลากูแล้วปลากูนกอีนกปลากูใจเย็นแม่ไม่ได้แดกหรอกนี่ไม่ได้แดก ปลากู มึงนี่พวกมึงจะไม่ทำงานทำการจะหารักแต่ปลากูนะว่าอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกตัวหนึ่งหลบหลบอุ้ย อีนกเวน ผมไม่เมาเนี่ยผมมาตกปลาผมไม่ได้มากินเหล้าเชื่อผมเถอะ ตัวผมใน top form อยู่แล้วเริ่มไม่กล้าเดินอุ้ยอุ้ยอุ้ยหงายท้อง เอาเผ็ดไปด้วยไอ้เหี้ย โอ้ตายแล้ว กูไม่เมา กูก็ไม่เมาเหมือนกันนี่มึงให้กูช่วยแล้วเพื่อน กูแค่นอนไม่พอเฉยๆกูกลิ้งเลยแล้วกันเอากูกลิ้งเลยแล้วกัน ลงน้ำก็เย็นดี ชื่นใจ ปลาไม่แดกกูหวานแหแม่งเลยเอออุ้ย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 อ่ะเสียทั้งแหล่วงทั้งน้ำ อุ้ยหวานอู้ อู้ สุดจริง สุดจริงหวานตัวเบิ่มๆเลย นี่พวกมึงมาตกปลากันจริงไหมเนี่ยพวกมึงจะชิลกันไปไหนเนี่ย โอ้โหชิลจริงๆไอ้พวกนี้ แม่ปาร์ตี้ นี่ไงไข่แซลมอนสดๆไข่ปลาแซลมอน กูจะอ้วก อุ้ยล้างปากก่อนล้างปากหน่อย ไม่ไหว มันไม่อร่อยเหมือนในร้านวะ เอาวัดแม่งเลยแล้วกันอุ้ยอุ้ยเหี้ยฟาดไข่ตัวเองไม่มีใครเห็นใช่ไหมไม่มีใครเห็นใช่ไหม กูหว่านแหไปเลยแล้วกันเอาลงแม่งทั้งคนทั้งแหเลย
Hold on.
มึงเห็นไหม น่ะ
It don't.
มึงเห็นไหม น่ะ
It don't go down.
มึงเห็นไหมน่ะมันจะชนแล้วเนี่ย
No, it don't.
มันจะชนแล้วเนี่ยไอ้ควายชนแล้วโอ้ย ชนแล้วเนี่ย นี่เทคนิคการตีเบ็ดนี่ไงล่ะ พอใจพวกมึงหรือยังพวกมึงพอใจพวกมึงหรือยัง เพียงพอกับที่มึงต้องการหรือยังเหยื่อกูไปไหนวะเนี่ยอยู่บนต้นไม้นั่นเหยื่อ